ทดสอบ ก็ ขออนุญาตเริ่มการอบรมเลยแล้วกันนะครับ ข้อสอบ pre-test เนี่ย มีทั้งหมด 20 ข้อ ถ้าต่ำกว่า 5 นี่ก็คือกลับบ้านนะครับ แต่ว่าเราจะตรวจวันสุดท้าย <laughs> ถ้าใครเกิน 5 นี่อยู่ต่อ ไม่ใช่ นะครับ <laughs> ถ้าเกินไม่ให้กลับ ครับ ก็ค่อนข้างหนักใจอยู่นะครับ เพราะว่าที่ออกข้อสอบไปเนี่ยมันเป็นเนื้อหาในหลักสูตรนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ ได้ทำแน่นอนนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะเริ่มบทที่0ก่อนนะครับ ก็คือ Introduction หลักสูตรนี้เราก็จะเน้นสำหรับการแอดมินเครื่องนะครับ ไม่ได้เน้นการเขียนโปรแกรม แต่ก็อาจจะโยงกันได้ในเรื่อง performance ครับ ก็ สไลด์แรกๆจะเหมือนกับหลักสูตรที่แล้วที่เคยเรียนไปนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย เพราะว่าก๊อปกันมานะครับก็แต่ว่าจะพูดคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่ารายละเอียดอื่นๆเนี่ยปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปละ ถ้าเราตามข่าวสารนะครับ MySQL นั้น โดน Sun ซื้อ แล้วก็ Sun ก็โดน Oracle ซื้อต่อไปอีกทอดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสไลด์นี้ก็จะไม่ตรงละนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะต้องเอาโลโก้ Sun ออกเปลี่ยนเป็นโลโก้ Oracle แทนนะครับ สำหรับการใช้งานสไลด์หนังสือเรามี2เล่มนะครับ ก็ใช้เล่มเดียวก่อนคือเล่มแรกนะเล่ม2นี่ เอาไว้นอนหนุนก่อนนะครับ เพิ่มพูนความรู้ไปก่อนนะครับ เช่นเดิมนะครับ สไลด์ก็จะมีหมายเลขนะครับ แล้วก็เราก็สามารถเปิดดูจากหนังสือได้เทียบเคียงกันนะครับ ว่าตอนนี้สไลด์4เนี่ยจะต้องตรงกับ หน้าที่เท่าไหร่ของเรานะครับ ที่หนังสือเราจะมีกรอบสีเทาอยู่ด้านซ้ายหรือขวานะครับ เราก็ไล่ กรอบสีเทานั้นจะเป็นเลขสไลด์นะฮะเราก็ดูตามได้เลย ดูหัวข้อก่อนนะครับ อาจารย์คงจะเห็นหัวข้อมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะดูกันอีกที เรามีทั้งหมดประมาณ 21 บทนะครับ ก็ตัดหัวตัดท้ายก็เหลือ 19 บท เยอะทีเดียวนะครับ 19 บท นะ ก็จะเริ่มตั้งแต่การ พูดถึงภาพรวมของ MySQL สั้นๆนะครับ เพราะว่านี้เคยมีมาแล้วนะครับ แล้วก็การติดตั้ง MySQL การอัปเกรด การ Start Stop การ Config Option ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากในการปรับจูน MySQL นะครับ การเปิด Server Log การใช้งาน log ต่างๆ log ที่เก็บบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน MySQL เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆนะครับ การใช้ Information Schema เอามาใช้ประโยชน์ในงานแอดมินได้ยังไงนะครับ ประเภท Data Type แล้วก็ Character Set Data Type นี้ก็จะไม่ลงรายละเอียดมากเหมือนกับใน Developer นะครับที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าก็ถือว่ามาทบทวนกันแล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่อง Character Set ทวนกันอีกทีนึงว่าข้อมูลจะเข้าเข้าออกออก โดยไม่ให้เสียหาย โดยเฉพาะภาษาไทยอ่านไม่ออกอย่างเงี้ยจะทำยังไงนะครับ มี solution ยังไง มีสูตรสำเร็จยังไง การันตีว่า 100%ไม่เสียหายนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่อง การล็อกข้อมูลใน MySQL ครับ Storage Engine ต่างๆ ซึ่งอาจารย์จะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะครับ ก็มาทวนกันอีกทีนะครับ แล้วก็การ maintenance table นะการบำรุงรักษาข้อมูลในตารางนะครับ ใช้ใช้ไปแล้วช้าจะทำอะไรได้บ้าง defrag ได้ไหมนะครับ ต้องทำอะไรบ้าง ก็จุดสำคัญของหลักสูตรแอดมินก็คือเรื่องการ backup กับ restore นะครับ backup ยังไงให้ได้ 100%นะครับ 100%เนี่ยหมายถึงว่า ถ้าอาจารย์ backup ไว้ทุกเช้าหรือทุกคืนนะครับ สมมุติว่าผม backup 6โมงเช้าแล้วกันมาถึงโรงเรียนก็มาสั่ง backup นะครับสัก7โมงเช้าแล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้ไปถึงเที่ยง ปรากฏว่า มีแฮกเกอร์มาลบข้อมูลทิ้งหมดเลย มีแฮกเกอร์มาลบทิ้งหมดเลย เราจะทำไงได้บ้างครับ เราก็กู้คืนจากที่เรา backup ไว้ตอน7โมงเช้าใช่ไหมครับ สิ่งที่เราทำไว้หลัง7โมงเช้าเนี่ยต้องทำใหม่หมด เอามา key ใหม่ ถูกไหมครับ อันนี้ไม่ใช่100%นะครับ ถ้า 100%ก็คือ ต้อง ถึงตอนที่ระบบมีปัญหาเลยฮาร์ดดิสก์พัง เอาฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่มาเสียบ restore ไม่ต้อง key ใหม่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่ง ทุก database ทำได้ไหมเราก็ทำได้นะครับ แต่ไม่มีคนทราบนะครับ หรือไม่รู้วิธีการที่ถูกต้องในการ backup นะครับ แล้วก็มาเป็นเรื่อง user security นะครับ การกำหนดสิทธิ์การเข้าถึง ซึ่งอันนี้ก็ไม่น่าจะยากนะครับ เพราะปกติเราให้แอปพลิเคชันของเราล็อกอินเข้ามาอย่างเดียว เราไม่ได้ให้ user ธรรมดาเข้ามานะครับ แล้วก็ การใช้งาน Store Routine ในแง่ของแอดมินนะครับ การทำ Trigger นะครับทำความเข้าใจ Trigger View แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งคือ Event นะครับ MySQL นั้นสามารถตั้งเวลาทำงานได้โดยตัวเองเลยนะครับ โดยไม่ต้องอาศัย cron หรือว่า schedule task ใน Windows ครับ สามารถ ตั้งเวลาใน MySQL ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องการ ทำ partition ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ใน 5.1 ทำ partition ให้กับตาราง เหมาะสำหรับตารางที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ประมาณว่าเป็น Data Warehouse นะครับ เก็บรวบรวมข้อมูลไว้หลายๆ ปี และยังต้องการใช้งานอยู่นะครับ เพื่อออกรายงานย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อมูลที่ใหญ่มากๆเนี่ยเราก็ จะมันก็จะช้าเป็นปกตินะครับ แต่ว่าการทำ partition เนี่ยก็จะช่วยทำให้การใช้งานข้อมูลเร็วขึ้น เหมือนกับมีข้อมูลแค่ปีเดียว นะข้อมูล 10 ปีเหลือข้อมูลแค่ปีเดียว อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ใน 5.1 นะครับ เนื่องจากว่าเราใช้เครื่องโน้ตบุ๊กกัน โน้ตบุ๊กของอาจารย์อาจจะมีเวอร์ชัน4 อยู่เวอร์ชัน5.0 อยู่ ในข้อนี้คงจะต้องลงเพิ่มเข้าไปนะครับเป็น 5.1 ลงซ้อนกันไป หรืออาจารย์ไม่มีอะไรเป็นภาระในเครื่องก็อาจจะ uninstall เวอร์ชันเก่า ลงเวอร์ชันใหม่ไปเลยก็ได้นะครับ ถามว่าถ้ากลัวว่ามีแอปอยู่แล้วแอปตัวเก่าจะใช้กับ 5.1 ไม่ได้ ต้องมานั่งแก้แอปก็เดี๋ยวเราลงซ้อนไปแทนแล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่อง performance tuning นะครับ ก็เป็น performance tuning อย่างคร่าวๆนะครับ แต่ถ้าเรามีเวลาเหลือเยอะก็จะพูดลงรายละเอียดนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่อง replication นะครับ ซึ่ง ใน ที่นี้มีอาจารย์คนไหนเคยทำ replication หรือยังครับ replication ก็มีประโยชน์หลาย ๆ อย่างครับ replication ไปอีกเครื่องหนึ่งเพื่อไป backup อีกเครื่องหนึ่งก็ได้นะครับ replication 2 site replication สำหรับ sync ข้อมูลจากส่วนกลางก็ทำได้นะเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลาย ๆ แง่นี่ก็คือเนื้อหาที่เราจะ ได้เรียนรู้กันนะครับใน 10 วันนี้นะครับ โอเค ก็แบ่งออกเป็น 19 บทนะครับ ตัดหัวตัดท้ายก็เหลือ 17 บท เหลือ 17 บทไม่เยอะนะครับ สำหรับ Introduction นะครับ ผมพูดสั้นๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าสไลด์นี้เราเคยเห็นแล้วนะครับ เหมือนเดิมเลย MySQL มีใช้ทั่วโลก เนื่องจากว่าฟรี เร็ว เล็กนะครับ แล้วก็มี document ที่ดีนะครับ ใครอยากรู้อะไรเนี่ยใน document มีเกือบหมดนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไป ใช้ข้อมูลจากที่อื่น หรือว่าต้องไปตั้งกระทู้ถามให้คนมาตอบนะครับ ในหนังสือออนไลน์ของ MySQL เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยครับ ปัจจุบันนั้น MySQL นะครับอยู่ภายใต้ Sun แล้วก็ปัจจุบันอีกทีหนึ่งปัจจุบันล่าสุดนะครับ Sun ก็ถูก Take over โดยบริษัท Oracle ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำฐานข้อมูลขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน ก็มีคำถามว่าซื้อ Sun ไปแล้วเนี่ยได้ MySQL พ่วงไปด้วยเนี่ยนะครับ Oracle นั้นจะทำยังไงกับ MySQL ก็ตอบว่า ไม่ทำอะไรครับ ก็ปล่อยให้ MySQL ทำงานต่อ เหมือนเดิมต่อไปนะครับ ที่ไม่ต้องกังวลเพราะว่า อาจารย์คงจะรู้จัก MyISAM กับ InnoDB บ้างนะครับ InnoDB นั้น ถูก Oracle ซื้อไปนานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้แปะโลโก้ Oracle ไป เพราะฉะนั้น InnoDB ก็ยังใช้งานได้ฟรีอยู่ เพียงแต่ว่ามีพัฒนาการช้าหน่อย เพราะว่า InnoDB เนี่ย มีฟีเจอร์ ที่ใช้ในฐานข้อมูลขนาดใหญ่ พวก transaction ถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรง Oracle เพราะฉะนั้นก็เลยพัฒนาไม่มากนะพัฒนาไม่ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ MySQL นั้น ก็คงจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ คือฟรี แต่การพัฒนาอาจจะช้าลงนะครับ เพื่อไม่ให้ไปแข่งกับ Product หลักของ Oracle เองนะครับ แล้วก็ยังฟรีอยู่ ต่อให้ Oracle ไม่พัฒนาอะไรเลย ไม่พัฒนาอะไรเลยนะครับ เนื่องจากว่าธรรมชาติของ Open Source เนี่ย เราสามารถเอา Source Code เนี่ย ไปทำเป็น Database ชื่ออื่นได้ อย่างผู้ก่อตั้ง MySQL เดิมนะครับ ก็นำ Source Code MySQL นั้นไปทำ Database ตัวใหม่ ชื่อว่า MariaDB MariaDB นะครับ MariaDB นั้นเป็นชื่อโปรแกรมด้วย แล้วก็เป็นชื่อ Storage Engine ด้วย นะครับ เพียงแต่ว่าใช้ชื่อ MySQL ไม่ได้แค่นั้นเอง ถ้าสมมติว่า Oracle ไม่พัฒนาต่อนะครับ ก็ยังมี Database อื่น ๆ ที่แตกหน่อมาจาก MySQL เดิม ให้ใช้งานต่อ วิธีการใช้งานก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่นะครับ บางคนก็กังวลพยายามหาทางเลือกอื่น Database ทางเลือกอื่นนะครับ ที่ใช้แทน MySQL ซึ่งก็มีทางเลือกอยู่หลายทางเหมือนกันนะครับ ทางเลือกดั้งเดิมเลยคือ PostgreSQL ครับ PostgreSQL นี่ก็เป็น Database ระดับใหญ่เลยนะครับ ใช้ในองค์กรได้ขนาดใหญ่ นะเทียบเท่ากับ Oracle SQL Server นะครับ Open Source Feature อะไรเนี่ยโอเคเลย เพียงแต่ว่า ก็ต้อง จะใช้งานได้อย่างเต็มที่เนี่ยก็ต้อง ศึกษาละเอียดหน่อยนะครับ เพราะว่าการใช้งานจะ ไม่ง่ายเหมือน MySQL นะครับ รายละเอียดเยอะเพราะว่าระบบฐานข้อมูลใหญ่ นะครับ ถ้าฐานข้อมูลไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ใหญ่มาก ก็ ไม่อยากใช้ MySQL จะใช้อะไรได้บ้างครับ มีอาจารย์รู้จัก MySQL ฐานข้อมูลตัวอื่นไหมครับ สมมุติว่าเราไม่อยากจะใช้ MySQL ละ นอกจาก PostgreSQL อาจารย์คิดว่าน่าจะมีทางเลือกอื่นไหมครับใช้ Access ดีไหมครับ ไม่ได้นะครับใช้บนเซิร์ฟเวอร์ Linux เรา ได้แต่ว่าลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่า เราไม่สามารถสร้างไฟล์ MDB ขึ้นมาได้เอง เราต้องใช้ Access สร้างนะครับ แต่หลังจากสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปไว้บน Linux PHP สามารถอ่าน MDB ได้นะครับ มี database ตัวหนึ่งนะครับ เป็น text file คุ้นไหมครับ SQLite เป็น text file ก็เหมาะสำหรับข้อมูลไม่ใหญ่มาก ส่วนใหญ่จะใช้พวกอุปกรณ์มือถือ เพราะไม่ต้องมี engine อะไรซับซ้อนครับ เหมือนก็มีฟังก์ชัน ฟังก์ชันนี้ไปอ่านไฟล์ แล้วก็ ส่งคำสั่ง SQL ให้ฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันนี้ก็ไปหยิบข้อมูลตามคำสั่ง SQL ได้ ประมาณนั้นเป็น SQLite นะครับ เป็นฐานข้อมูลขนาดเล็ก อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ละแต่เราคงจะไม่พูดถึงฐานข้อมูลตัวอื่นในหลักสูตรนี้นะครับว่าเดี๋ยว <laughs> จะเปลี่ยนใจไปเรียนตัวอื่นแทน ตอนนี้ MySQL อนาคตก็ยังสดใสอยู่นะครับ ไม่ต้องกังวลมากใช้ได้เรื่อยๆนะครับ MySQL 5.0 5.1 ออกมาตั้ง 2-3 ปีละ เรายังใช้ 4.1 อยู่เลย เราก็ไม่เดือดร้อนอะไร เช่นเดียวกันในอนาคต อีก 3 ปีเรายังใช้ 5.1 อยู่ก็คงไม่น่าจะเป็นไรนะครับ ถ้า รองรับความต้องการของเราได้ นะครับ Product ก็จะเป็น MySQL Enterprise สำหรับ คนที่ จ่ายค่าบริการนะครับ แล้วก็ Community เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เราใช้งานได้ฟรีนะครับสองตัวนี้ต่างกันแค่บริการกับการ release เวอร์ชันต่างๆออกมา Enterprise ก็จะ release บ่อยหน่อยนะครับ เดือนละครั้งเป็นอย่างน้อย มี bug มีอะไรเนี่ยเขาก็จะ compile ออกมาให้เลยนะครับ มี support Embedded Database ก็จะเป็น Database ขนาดเล็ก ส่วนใหญ่จะ ถูกฝังตัวในโปรแกรมต่างๆ ที่ต้องการบันทึกข้อมูลนะครับ เช่นโปรแกรม Photoshop ก็จะมีฐานข้อมูลเล็กๆของเขาอยู่นะครับ เขาก็ใช้ Embedded อยู่ ตัวนี้ โดยปกติก็ต้องเสียตังค์นะครับ เพราะว่า ถ้าเราทำซอฟต์แวร์เนี่ย โดยใช้ Embedded Database ซอฟต์แวร์ของเรามักจะไม่เปิดเผย source code ซึ่ง จะขัดแย้งกับ license ของ MySQL นะครับ เพราะอันนี้คือการเอา MySQL ไปฝังในโปรแกรมเลย โปรแกรมของเราก็ต้องเปิดเผย source code ด้วย เพราะมี source code ส่วนหนึ่งเป็นของ MySQL ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเปิดเผย source code ก็ต้องจ่ายตังค์ จ่ายค่า license นะครับ ซื้ออีก license หนึ่งที่ไม่ใช่ Open Source License นะครับ ส่วน Cluster ก็เป็น Product อีกชุดหนึ่งเป็น Database อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนละเวอร์ชันกับที่เราใช้นะครับ คนละเวอร์ชันกันเลย นะใช้แทนกันไม่ได้นะครับ Cluster มีวัตถุประสงค์เพื่อ fault tolerance คือ ทนทานต่อความผิดพลาด เซิร์ฟเวอร์ดับไปเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งทำงานแทนได้ทันทีเรียลไทม์นะครับ แต่เหมาะสำหรับงานเฉพาะทางนะครับ เฉพาะด้าน ครับ เพราะว่า Cluster นั้น จอยช้ามาก มีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างนะครับ จอย2 table เนี่ยช้ามาก นะครับ เหมาะเฉพาะงานบางประเภทเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเอามาใช้แทน Database ธรรมดาได้นั่นเอง GUI Tool เครื่องมือสำหรับแอดมินที่เป็นกราฟิก เราก็จะมีการใช้งานบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าอาจารย์ใช้จนคล่องเนี่ยก็จะมีประโยชน์มาก อาจารย์จะแอดมินได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องมาพิมพ์คำสั่งอะไรพิสดารพิสดารนะครับ อันนี้สไลด์นี้ไม่ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนั้น tool ต่างๆ เหล่านี้ไม่มีแล้ว ถูกรวมยุบรวมกันนะครับ ยุบรวมกันเป็น tool เดียว ชื่อว่า MySQL Workbench ถ้าอาจารย์จำได้นะปีที่แล้ว Workbench ที่ผมเอามาโชว์ให้ดูเนี่ยเป็น tool สำหรับวาดทำ Modeling คือวาด ER diagram วาด Table นะครับ แต่ปัจจุบันนั้น Workbench ไม่ใช่ทำหน้าที่แค่วาดไดแกรมแล้วนะครับ ทำหน้าที่แอดมินด้วย ทำหน้าที่แอดมินด้วยนะครับ ดูหน้าตานิดนึงนะครับ เนี่ยครับ MySQL Workbench ถ้าเราเข้าไปเว็บไซต์ MySQL ตอนนี้เราก็ไปดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่ตัวเดียวคือ Workbench ทำ3อย่างเลย เขียน SQL เขียนคำสั่ง select insert delete update ทำ design ทำ data modeling นะครับ วาด ER diagram design table จะมีคอลัมน์อะไร ทำงานแอดมิน ทำงานแอดมิน นะครับ สั่ง backup start stop ดู process ดูการใช้งาน ดู replication import export นะครับ สร้าง user 3 ตัวนี้รวมมาอยู่ในโปรแกรมเดียวกันชื่อ Workbench ซึ่งแต่เดิม Workbench ทำหน้าที่แค่ Data Modeling นะครับนั่นก็เหลือตัวเดียวดาวน์โหลด นี่ก็เป็นอัปเดตนะครับ ใน Workbench เนี่ยผมมีใส่ไว้ให้แล้วนะครับ ก็มีเวลาก็ลองติดตั้งดูนะครับ Product อีกตัวหนึ่งนะครับ Proxy Product ตัวนี้ยังไม่ release ออกมา แต่ว่าก็ใช้งานได้จริงแล้วนะครับ Proxy ก็คอนเซปต์เดียวกับ Web Proxy เลย คือเป็นตัวกลางรับ Request จาก Client หรือจากแอปพลิเคชันของเรา แล้ว Proxy นั้นจะ Connect ไปที่เซิร์ฟเวอร์จริงอีกทีหนึ่ง ตัวแอปพลิเคชันของเรา ตัว MySQL ตัว Client เราเนี่ยนะครับ ไม่ได้ Connect ไปที่เซิร์ฟเวอร์จริงๆ แต่ว่า Connect มาที่ Proxy แล้ว Proxy จะ Connect ต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ให้ ทำไปเพื่ออะไรก็ เพื่อประโยชน์หลาย ๆ อย่าง เหมือนกับ Web Proxy ที่เรามีใช้อยู่นะครับ Web Proxy เรามีไว้ Web Proxy เรามีไว้เพื่อทำอะไรได้บ้างครับ ฟิลเตอร์ข้อมูลนะครับ เข้าเว็บประหลาดๆเนี่ยเราก็ฟิลเตอร์ไว้ เว็บต้องห้าม เข้าไปปุ๊บเจอวงกลมตาเขียวของ ICT อย่างนี้เป็นต้น มีทำอะไรได้ครับ Proxy เว็บ Proxy ธรรมดา ครับ กรองเว็บกรองแพ็กเกจนะครับ ครับ ระบุพอร์ตได้ ประโยชน์ของ Proxy มีอะไรครับ นอกจากกรองเว็บต่างๆทำ
ทำฟู
pool ก็คือเป็นประมาณ cache ใช่ไหมครับ
ก็ จำกัดแบนด์วิดท์
จำกัด bandwidth จำกัดการใช้งานไม่ให้ดาวน์โหลดอะไรใหญ่ๆนะครับ มีประโยชน์เพื่อการ cache ได้ไหมครับ
แคปตัว
cache แต่ปัจจุบันเว็บ cache ไม่ค่อยได้ เว็บค่อนข้าง dynamic นะฮะ แต่ก็ cache ได้ระดับหนึ่งพวกรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ช่วยลด bandwidth แต่ MySQL Proxy นั้นไม่เหมือนกัน เป็นตัวกลางเฉยๆ แต่ไม่ได้ทำหน้าที่ cache นะครับ แต่อาจจะทำหน้าที่ฟิลเตอร์ได้ นะครับ แต่ฟิลเตอร์นี้จะมีความหมายว่าเป็นตัว แยกละกัน อย่างเห็นภาพปลาโลมาไหมครับกำลังเสียบ ไอ้โบราณแบบนี้ยังเคยเห็นครับ ตามหอพักเก่าๆ ก็เอาไว้สับโทรศัพท์ใช่ไหมครับ <laughs> ใช่ครับ ก็คือเวลามีคนโทรเข้ามา หรือมีคน connect เข้ามาที่ proxy proxy จะตัดสินใจต่อสายไปเซิร์ฟเวอร์ต่างๆให้เรา นึกออกไหมครับ สมมติเรามีเซิร์ฟเวอร์อยู่ข้างหลัง proxy อยู่ 3 เครื่อง นะครับ แอปพลิเคชัน connect เข้ามาปุ๊บ proxy ก็ตัดสินใจเอ๊จะ connect ไปเครื่องไหนดี จะไปเอาข้อมูลจากเครื่องไหนดี เอาเครื่องหนึ่งดีไหมอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ทำหน้าที่อะไรครับ กระจาย load ได้อันหนึ่ง สองก็คือทำหน้าที่เป็นฤาษีแปลงสาร ส่งคำสั่งนี้เข้ามา ก็ส่งคำสั่ง insert เข้ามาปุ๊บ ชื่อ table นี้ไม่มีอยู่จริงก็เปลี่ยนชื่อ table ใหม่ แล้วก็ส่งคำสั่งที่แปลงแล้วไปที่เซิร์ฟเวอร์จริง ทำตัวเป็นฤาษีแปลงสารอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ก็ทำได้ ครับ ก็ลูกเล่นมีเยอะนะครับ ทีนี้จะทำต่างๆเหล่านี้ได้เราต้องเขียนกฎเหมือนกฎ firewall เลย กฎข้อที่ 1 ข้อมูลหน้าตาอย่างนี้จะให้ทำยังไง กฎข้อที่ 2 ถ้า match กับข้อแรกก็จบเลย อย่างนี้เป็นต้นไม่ทำข้อ 2 3 ต่อ เขียนมันลักษณะ firewall เลย เช็คเป็น rule rule นี้ไม่ตรงอ่ะก็มาเช็คเงื่อนไข 2 เงื่อนไขไม่ตรงเลย ก็มี default เงื่อนไขอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คงจะเอาไว้ใช้ประโยชน์ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ถ้าเรามี การออกแบบ Database ที่ซับซ้อนจะมีประโยชน์มาก แต่ถ้าใช้งานในหน่วยงานเนี่ย การใช้งานยังไม่หนักเนี่ย เรื่องนี้เราก็ให้ทราบไว้เฉยๆเผื่อเรามีโอกาสได้ set Database ขนาดใหญ่ใช้กันทั่วประเทศอย่างนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะมีประโยชน์อาจจะให้เรานึกถึงนะครับ Driver คงไม่มีอะไรนะครับ MySQL มาพร้อมกับ driver ภาษา C ก็คือ libmysql นะครับ ODBC จำเป็นต้องมี libmysql แล้วก็ connector สำหรับ Java กับ connector สำหรับ .NET MySQL ก็มีให้ 2 ตัวนี้นั้นไม่จำเป็นต้องใช้ library ภาษา C นะครับ MySQL เขียนให้ใหม่เลย เขียนเป็นภาษา Java เขียนเป็นภาษา .NET ให้ใหม่ ไม่ได้อ้างอิง library ภาษา C เลย สำหรับ PHP นะครับ ก็มีการอ้างอิง library ภาษา C อยู่ libmysql ซึ่ง ก็จะมีปัญหามาก ถ้าอ้างอิง library ผิดตัวบางทีก็ลง PHP แล้วใช้ MySQL ไม่ได้นะครับ เป็นปัญหามาก เนื่องจาก MySQL PHP เองเนี่ย ก็มี libmysql มา แต่ว่าเป็นตัวเก่าๆ แต่ว่า MySQL ของเราอาจจะลงเป็น MySQL เวอร์ชันใหม่ล่าสุด PHP ของเราดาวน์โหลดมาก็ล่าสุดเหมือนกัน แต่ว่า libmysql ที่มากับ PHP ไม่ได้ล่าสุดตาม เวลา PHP มองหาดันไปเจอ libmysql ของเก่าก่อน บางทีก็ connect เข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เป็นปัญหามากนะครับ ทางแก้ก็คือให้เหลือแค่อันเดียวอันที่ใช้ได้นะครับ โอเคไหมครับอันไหนใช้ได้ก็เอาอันนั้นนะครับ Embedded คงไม่มีอะไรนะครับ Training Support คงไม่มีอะไรมากนะครับ เว็บไซต์ MySQL นะครับก็จะมี เราเข้าผ่านทาง Certification ข้ามไปนะครับ ก็เว็บไซต์หลักก็เป็นยังคงเป็น www.mysql.com อยู่แต่ถ้าเราจะเข้าไปดาวน์โหลดนะครับก็เข้าทาง dev.mysql.com นะครับ หน้าแรกเลยหน้าแรกของ dev.mysql.com ก็จะเป็นบทความนะครับมีไฮไลท์ต่างๆแล้วก็มี webinar คือสัมมนาทางเว็บนะครับก็เป็นทั้งสดกับแห้งถ้าสดเนี่ยเราก็ พูดคุยกันสดๆโต้ตอบเขาได้นะครับจะถามอะไรก็ถามได้ แบบแห้งก็คือวิดีโอที่เขาอัดไว้นะครับเข้าไปดู หัวข้อแปลกๆนะครับ ได้หลายตัวนะครับ ก็มีเวลาก็ ลองเข้าไปดูนะครับ มี นอกจากเว็บไซต์2ตัวนี้ครับก็จะมีเว็บไซต์แนะนำอีกนะครับคือ planetmysql.com ครับ ก็รายชื่อเว็บไซต์นี้ก็ เว็บพวกนี้เว็บที่เป็นบล็อก เหมือนเว็บไดอารี่นะครับ จะค่อนข้างอัปเดตกว่าข้อมูลข่าวสารล่าสุดเนี่ยจะอยู่ในบล็อก ซะเป็นส่วนมากนะครับ ก็คือ engineer ของ MySQL เองเนี่ยเวลามีอัปเดตอะไรใหม่ๆเขาก็จะโพสต์ลงบล็อกก่อนเป็นแบบไม่เป็นทางการแบบไม่เป็นทางการนะครับ แล้วพอเป็นทางการเมื่อไหร่ก็จะขึ้นหน้าเว็บจริงฉะนั้นข่าวสารต่างๆเนี่ยก็ จะมาจากทางบล็อกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในเว็บเพจมีอะไรบ้างนะครับก็ มีหลักๆก็คือมีข่าวสารมี training นะครับมี resource มี forum ให้เราไปถามตอบนะครับ จุดสำคัญของ MySQL นะครับก็คือ document document ที่ค่อนข้างสมบูรณ์มีครบถ้วนมีตัวอย่าง ไม่ใช่เป็นแค่คำอธิบายคำสั่งอย่างเดียวนะครับ มีตัวอย่างมีอะไรด้วย แล้วก็สมบูรณ์มาตั้งแต่แรกคนก็เลยนิยมใช้กันนะครับ เพราะว่า จะทำอะไรก็ทำได้ เราสามารถหาได้ใน document นะครับ ในไฟล์ที่ผมให้ copy ไปนะครับ ก็มี document ให้แล้วนะครับ ชื่อ ref ชื่อขึ้นต้นด้วย ref นะครับ เราก็จะใช้ตัวนั้นเป็นตัวอ้างอิงหลักนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะ เบรกกันก่อนนะครับ แล้วก็จะกลับมาติดตั้ง MySQL เวอร์ชัน5.1 นะครับ 5.0 นั้นไม่ จะเก็บไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องลง 5.1 นะครับ เพราะว่าฟีเจอร์ที่จะเรียนเนี่ย ต้องใช้ 5.1 ครับ เดี๋ยวจะทำแล้วไม่เหมือนกันนะครับ